หลักสูตรนวดพื้นฐานนะฮะก็หวังว่า จบหลักสูตรไปแล้วนะคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องนวดเนี่ยพอที่จะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างน้อยที่สุดก็ไปนวดให้สามีนะฮะ สามีจะได้รักเราเยอะๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็พามาชมกิจกรรมนะคะ การ สอนนะคะอาชีพเสริมให้กับเพื่อนๆชาวไทยในอิหร่านนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เราก็เตรียมกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ นักเรียน นักเรียนโขง ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมีนะคะกิจกรรมลอยกระทงด้วยนะคะ ก็จะมีการลอยกระทงเล็กๆนะคะ แบบอบอุ่นอบอุ่นนะคะ ทุกคน นี่คือกระทงนะคะ ที่เด็กๆเขาได้ทำกันมานะคะ มีธูปมีเทียนมีดอกไม้นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ อันนั้นก็ยูทูบเบอร์นะคะ น้องเบลนะคะ ช่องชื่ออะไรนะ เปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ ค่ะ
ใครที่เอาอุปกรณ์มาเองก็ต้องไปฝึกฝน ตอนณตอนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเอม อุ้ยสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
แบบหน้าผอมเรียวมากเลยในกล้องเนี่ย
ดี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 
หน้าสวย อันนี้คุณครูเล็บนะคะ คุณครูมาสอนทำเล็บให้เพื่อนๆนะคะ น้องคนไทยในอิหร่านนะคะ ซึ่ง ก็เป็นช่างทำเล็บอยู่ที่อิหร่านมา นานมาก สิบปียัง
แปดก็เข้าเก้าปีแล้ว
เข้าเก้าปีแล้วนะคะ ถึงพวกเราจะไม่ใช่คุณครู แต่พวกเราก็ทำอาชีพมายาวนาน แล้วก็มีประสบการณ์สูงนะคะ สามารถสอนอาชีพให้กับเพื่อนๆได้นะคะ
ทำเล็บยังเร็ว
อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆชาวไทยนะคะ ที่มาเรียนทำเล็บนะคะ ซึ่งนะคะ ทางสมาคมของเราก็ไม่สามารถที่จะหาคุณครูที่เป็นครูสอนได้นะคะ เราก็จะหาเพื่อนๆที่ เป็น เพื่อนร่วมอาชีพที่ทำอาชีพที่นี่ที่ยาวนานและมีประสบการณ์นะคะ มาสอนให้เพื่อนๆด้วยกันนะคะ ซึ่งบอกไว้ตรงนี้เลยว่าคนที่มาสอนนะคะ ไม่ได้เป็นคุณครูแต่อย่างใดนะคะ แต่ทุกคนผ่านการทำงานมานานกว่าแปดปีแล้วนะคะ แล้วก็ฝึกอาชีพมาอย่างยาวนาน มีความชำนาญนะ อาจจะเก่งกว่าคุณครูด้วยซ้ำไปนะคะ อันนี้นะคะ บอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยอย่าดราม่านะจ๊ะ
ทำเองที่บ้านเล่นๆ ฝึกไปเรื่อยๆทำสามารถทำงานได้ และยิ่งที่ประเทศไทยนะ ใครมีทุน โอโอเลย คือที่ไทยตอนนี้นี่คือเป๊ะมากทำต่อเล็บอะคริลิกลงทาสีเจล ต่อให้ไม่มีใบประกาศ แค่เราเอางานเราไป test ให้เขาดู เขาเห็นงานเราละเอียด เห็นงานเราเรียบร้อย เขาเอาเราเลย ทำมาจากไหนทำมาจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะอิรักอิหร่านอะไรก็ช่างเขารับหมดแหละ แค่เราเป็นงาน ลงอะคริลิกมีหลายขั้นตอนนะคะ การทำอะคริเอ่อการต่อเล็บอะคริลิก อุปกรณ์เยอะหน่อย แพงหน่อย แต่ว่าคุ้ม คือเราซื้อครั้งหนึ่งสามารถใช้งานได้อย่างสำหรับเอ็มที่ทำงานทุกวันเนี่ย เอ็มทุกๆสามเดือนเอ็มซื้อครั้งหนึ่ง เพราะเอ็มใช้เยอะ บางคนก็คือเอ่อบางคนก็คือถ้าเกิดทำงานน้อยหน่อยก็เป็นปีอยู่ได้เป็นปีสองปีอะ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่สำหรับหนูนี่คือแต่สำหรับเอ็มคือใช้งานบ่อย ผงอะคริลิก ใช่ มันจะมีอายุอายุอายุการใช้งานได้สองปีถึงสามปีนะคะผงอะคริลิก liquid แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินสองปีนี่คือ ถ้าเกิดใช้ไม่หมดคือทิ้ง คือใช้งานไม่ได้แล้ว ขั้น
เนี่ยนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมีความหวังไม่ใช่เราหวังคนเดียวพ่อแม่ที่เมืองไทยก็หวังว่ากลับไปเนี่ยจะ มีเงินเก็บไปสร้างบ้านซื้อที่ซื้อนา ความเป็นอยู่สุขสบายแต่พอมาอยู่จริงๆแล้วเนี่ย บางคนโชคดีก็ก็ก็มีเงินเก็บกลับไปบางคนที่โชคไม่ดีเจอผัวไม่ดีเจอสภาพความเป็นอยู่ที่ไม่ดีเนี่ยก็ สมสารสมสารลำบากแต่ที่จะกลับไปเมืองไทยก็กลับไม่ได้กลับไปก็อายเพื่อนบ้าน พ่อแม่ไปคุยโม้กับเพื่อนบ้านไว้เยอะ ก็เป็นความกดดันของเรา แล้วทีนี้พอพอมาปุ๊บเนี่ย ก็จะหางานทำทันทีเพื่อที่จะได้ สานความฝัน แต่ทีนี้ที่สำคัญเนี่ยที่อยากที่อยากจะ ที่อยากจะบอกอยากจะแนะนำจากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือ มาเนี่ย เราไม่ได้มาอยู่แป๊บเดียวโอกาสการมีเงินเนี่ยมันมันไม่ได้มาง่ายอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกันมันต้องทำงานมันต้องหาเงินทั้งนั้น สิ่งที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือให้เรียนภาษา ให้เรียนภาษาก็อย่างที่ที่รู้รู้กันอยู่เนี่ยถ้าเกิดเรามีความรู้ภาษาฟาร์ซีนะถ้าอยู่อิหร่านเนี่ยโอกาสที่เราจะทำงาน มันก็มากขึ้นมีหางานได้ง่ายขึ้น ทางเลือกเราก็มากขึ้น ถูกต้องแล้วที่ที่เรียนภาษาอย่าทิ้งอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างอ้อมเนี่ยคิดว่าทุกคนคงรู้จัก อ้อมที่สถานทูตเนี่ยเขามาเนี่ยเขาไปเรียนภาษาปีหนึ่งเขา ยอมเสียเวลาเรียนปีหนึ่งเลย แล้วเขาก็ มีความสามารถในการใช้ภาษาฟาร์ซี ค่อนข้างดี พอเราเราเรามีความสามารถในการใช้ภาษาฟาร์ซีได้ดีเนี่ย เราก็จะได้เปรียบคนอื่นที่ที่ที่เป็นแต่ภาษาไทย คนที่เป็นแต่ภาษาไทยเนี่ยมันก็จะมีงานให้ทำอยู่ไม่กี่งาน นะอันหนึ่งก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คืองานนวด เมื่อกี้ถามพี่จรานว่ามีคนไทยอยู่ที่ร้านไหมไม่มี นะเพราะว่าคนไทยเนี่ยอพอฝึกจนเก่งแล้วก็ไปเปิดร้านเองก็เป็น อะไรอย่างเงี้ยก็คือคือมันเป็นข้อจำกัดในการที่เราจะหา หางานมันมีน้อยไอ้กิจการของคนไทยที่อยากได้คนไทย มันก็มีทางเลือกให้เราไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำแนะนำให้ให้ เพิ่ม ความทักษะเพิ่มความสามารถให้เราเนี่ยอยากให้เรียนภาษา จะยากจะง่าย คนที่รู้ภาษาเนี่ยได้เปรียบ ถามคนที่อยู่มาก่อนถูกต้องไหมฮะชีวิตเราชีวิตเราและโอกาสของเรา การที่เราจะอยู่ที่นี่เราเราเนี่ยตัดสินใจแล้วตั้งแต่ออกออกมาจากเมืองไทยว่าเราจะอยู่ที่นี่เราจะตายที่นี่ เราจะหาเงินเราจะอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราควรจะควรจะ สร้างโอกาสให้เราเรียนภาษาแล้วก็ รัฐบาลอิหร่านเนี่ยเขาก็มีโรงเรียนให้มีมหาวิทยาลัยให้เราไปเรียน ให้เราปรับตัวให้เราเข้ากับสังคมของเขาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำ เป็นอย่างมากเป็นอย่างมากว่า เรียนภาษาฟาร์ซีนะเพราะว่าผมเองหรือว่าคุณวราโรจน์เองเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยอึดอัด จะไปซื้อกับข้าวก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่อง จะไปทำติดต่อธนาคารก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่องและทุกคนเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันคิดถึง ไอ้วันแรกที่เราซื้อตั๋วเครื่องบินวันแรกที่เราเดินทางออกมาจากประเทศไทยว่าเราตั้งใจเราอยากได้อะไรเราเราต้องการอะไรเนี่ยแล้วเราพยายามคิดถึงความฝันอันนั้นไว้เรื่อยๆ แล้วเราก็นะ เหล้าก็ไม่อยากอย่าไปกินอย่าไปกินกินฟรีก็อย่าไปกินนะเพราะเพราะไอ้เหล้าเนี่ยมันพอมันเมาแล้วเนี่ยมันนำพาไปสู่ไอ้การทำชั่วอะไรต่างๆเยอะนะไอ้ไอ้ความยับยั้งชั่งใจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลดลง นะเรื่องเหล้าเรื่องการพนันเนี่ยขอร้อง แล้วเราเนี่ยเรามีจิตใจดีแล้วเราเราอยากจะเพิ่มศักยภาพเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานของเรามาเรียนนวดเนี่ยก็ดีแล้วแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำก็ก็มีเรื่องที่ที่อยากจะฝากไว้เนี่ยคนไทยมีอยู่แค่เนี้ยปัญหาทั่วโลกเลย กินเหล้า เล่นการพนันแต่ถ้าเกิดเราตัดตรงนี้ออกไปนะปัญหาต่างๆมันก็จะหมดไป ยากไม่ใช่ง่ายพูดง่ายทำยากแต่ถ้าเกิดเราเราได้พยายามทำเนี่ย เชื่อผมสิว่าชีวิตเราจะดีขึ้น นะแล้วก็เข้าเรื่องขอบคุณคุณโอนะที่ที่ที่มีแนวความคิด ที่จัดโครงการลักษณะนี้ขึ้นมานะเพราะว่าเพราะว่าผมคิดว่า มันเป็นทางเลือกเป็นการเพิ่มทักษะเพิ่มขีดความสามารถ เพิ่มช่องทางในการให้เราประกอบอาชีพทำมาหากินที่อยู่ที่อิหร่านได้ ก็ก็ต้องขอบคุณมากนะถ้าเกิดสมมติว่า คือคือช่วงนี้มันเป็นช่วง โควิด นะการทำอะไรต่างๆกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันมันก็ยาก เคยมีความคิดคุยกับคุณวราโรจน์อยู่หลายๆครั้งเนี่ยว่าว่าเราจะ หา วิทยากรหาครูที่เขาเขามี มีประสบการณ์ตรงมีมี ความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยมามาเพิ่มขีดความสามารถ ให้กับพวกเรา อย่างอย่างนวดเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีอาชีพอื่นทำกับข้าวก็อาจจะได้เนาะทำกับข้าว
อย่างน้อย ทำกับข้าวเราไม่ต้องเปิดร้านก็ได้
อืม
เหมือนอย่างน้องอะทำไก่อะไรนะขาไก่เหรอทำไก่เห็นไหมก็ยังมีคนสั่งอย่างน้อยถ้าใครมีฝีมือ
อืม นะเดี๋ยวนี้มาซื้อออนไลน์ได้นะอย่างไอเนี้ยอย่างเมื่อวานนะที่ที่สถานทูตทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ คนแบบ พี่ว่าทำอ่ะชมอร่อยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็เป็นช่องทางได้อย่างผมผมดูใน ในในฟินแลนด์ เขาก็อยู่กับสามีอย่างเงี้ย แล้วผู้หญิงเนี่ยก็พอมีความรู้เรื่องทำกับอาหารการกินเนี่ยไม่ต้องเปิดร้านเนี่ยมีรถปิกอัพคันหนึ่งนะ มีรถปิกอัพคันหนึ่งแล้วเขาก็เอาไปจอดตามสวนสาธารณะเนี่ย ก็ผัดกะเพรา ง่ายๆเนี่ยขายระเบิดเถิดเทิงวันละสี่ห้าหมื่นบาทนะ เนี่ยมันมันก็คือเราเรา แต่ดีแล้วล่ะที่ที่คิดที่จะหาหาหาอาชีพอื่นอืม อาหารไทยเนี่ยเป็นคืออาหารไทยเนี่ยแทบจะไม่ต้องไม่ต้องประชาสัมพันธ์เหมือนนวดนั่นแหละ อ่าเป็นเป็นสิ่งที่คนต่างชาติเนี่ยเขารู้อยู่แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนนะมันอาจจะแค่วันเดียว อาจจะแค่วันเดียวแล้วแต่ทีนี้อยากให้ใช้ใช้เวลาให้มันคุ้มค่าที่สุดตั้งใจเรียน แล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดโอกาสต่อไปเนี่ยครั้งนี้อาจจะเป็นหลักสูตรที่มันเป็นพื้นฐานนะถ้าเกิดโอกาสต่อไป การเดินทางไปมาหาสู่ไทยอิหร่านง่ายขึ้นเนี่ยก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสถานทูตเนี่ยจะหาช่องทาง หาหาวิทยากรมามาสอนในชั้นที่มันมันสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วก็ก็อยากให้ตั้งใจเรียนก็ขออวยพรให้ ให้ทุกคนนะได้ความรู้ติดไม้ติดมือกลับไป แล้วก็เป็น ก้าว แรกแต่เป็นก้าวที่มั่นคงในการที่จะมี งานมีอาชีพมีรายได้ นะแล้วก็แล้วก็อยากให้อยากให้ ทุกคนเนี่ย อาศัยอยู่ในประเทศต่างประเทศเนี่ยมันมันมันไม่ง่าย ชีวิตเราเนี่ย มันพึ่งกับสามีเป็นส่วนใหญ่สามีดีสามีรัก เราก็จะมีความสุขแต่ทีนี้การที่มีความสุขได้เนี่ย มันความสุขมันควรจะเกิดจากในใจเกิดจากการที่อยู่อยู่นี่อย่างอย่างมั่นใจว่าว่าเราสามารถอยู่ได้อย่าง มีศักดิ์ศรี บางที ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรารู้สึกว่าเราเราเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์เนี่ยความสุขมันก็ไม่เกิดก็ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจ อยู่ ในที่นี้ได้อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วถ้ามีมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ที่จะให้สถานทูตช่วยปัญหา เล็กปัญหาน้อยอะไรที่จะให้สถานทูตช่วยเนี่ยก็ก็ ก็สถานทูตก็หน้าที่ของสถานทูตก็คือดูแล เอาใจใส่ความเป็นอยู่ของของคนไทยทุกคนไม่ใช่คนใดไม่ใช่ต้องพี่จรัญไม่ใช่ต้องเป็นพี่โอทุกคนหน้าที่สถานทูตเนี่ยต้องดูแลนะมีมีปัญหาอะไรก็ก็ติดต่อเข้าไปทุกๆคนนะขออวยพรให้ให้ให้ทุกคนมีมีความสุขวันนี้มาลอยกระทง นะก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ พี่โอหลังจากจบแล้วพี่โอมีประกาศนียบัตรมอบให้ทุกคน นะก็ก็อ่ะ ครับ